มาแล้วครับไอ้ปลากระป๋องพี่เล็ก
นอนอย่างนี้คอหักตายแล้ววะ ผมไม่เคยจริงๆเนี่ย
เออ
เออ
เออ แล้วทำไงต่อเนี่ยเฮ้ย ไม่มีใครอยากมอง ใครอยากบอกเราวะเนี่ย ไปไม่มีแล้วเว้ย หืม เฮ้ย
อะไรครับ
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงมึงมาแอบดูกูทำไมเนี่ย
แอบดู
ฮะ
ชอบ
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 เอานี่มึงออกมาเนี่ยเอาไหนไหนมึงมาเดี๋ยวนี้
เออ
ไหนมึงมาก็ดีแล้ว
นะ
นี่มึงเห็นไหมใครเนี่ย
ใคร
เนี่ย
พี่สะใภ้ ดูดูดู เวรเก่าเหลือเกิน ตัดเล็บให้ลูกลืมตัดเล็บให้ตัวเอง
มึงก็ไปว่าเขา
แม่ มาเดี๋ยวเดี๋ยวหลับเดี๋ยวกูตัดให้ แล้วมีอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
อะไร
มึงมาก็ดีแล้วไอ้เบล
อ่า
มึงรู้ไหมเนี่ยกูทำอะไรอยู่
ทำอะไรอ่ะ
นี่เนี่ยนะกูกำลังไล่ปั้มน้ำเพชรมานี่แต่พูดอย่างนี้เลยนะ
อะไร
เดี๋ยวกูเนี่ย จับน้ำเพชรปั้มเป็นเมียไปเลย
เอาเมียเลยเออ
เออเอ๊ะ
เป็นไง
เดี๋ยวกูเนี่ยนะไล่ไอ้บิ๊กออกจากโรงเลย
ไล่ ไล่แม่งเลยแม่งปากมาก
เออไอ้บิ๊กปากว่านี่ไล่บิ๊กยังไม่พอนะ
ไล่เออ ไล่ไปเลย
เดี๋ยวไล่ครอบครัวไอ้บิ๊กออกไปหมดเลย
ไล่ไปเลยครอบครัวมัน
เออ เออ
เหี้ย
ทำอะไรเนี่ย
ว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไล่เมียน้องมันดิ
กูแย่เล่น
เออแย่
เดี๋ยวเก็บมึงให้ด้วย
เก็บไว้
ไอ้บิ๊กเนี่ยไล่ออกไปเลย
ไล่ออกไปเลย
นี่แล้วมันมีอะไรนะอะไรนะ
น้องรถเบนซ์
นี่แล้วกูว่ากูเอาเลย
อะไรอ่ะ
น้องรถบัสแม่
จะเอารถบัสอีกคน
เออ
อุ้ยรูปร่างอย่างนี้รถบัสไม่เหมาะหรอก
อะไรเอาอะไรรถเลยวะ
ขายสาเล้งเหรอมึงอะ
มึง
เออ แม่เอาคุยกันซะแล้วดีว่ะ
นี่
เออเอาเอา
นี่เอางี้แล้วกันมึงไม่ต้องไม่ต้องนี่นะมึงไปอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูจัดการเองเออ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อรู้เหรอ
กูกูไม่ไล่มึง
เออรู้เหรอรู้เหรอรู้เหรอ เดี๋ยวพ่อดูลูกก่อนอ่ะ
เออ
เหรอ
ไม่ต้องทำอะไรนะ
นะนะอย่าคุยลูกดูลิเกก่อนลูกนะ แล้วค่อยคุยจำรูนลูกเออดูลิเกลูกอ่ะอ่าอ่าอ่า
มึงว่าใครวะ
อ่าจำรูนมาลูกจำรูนมาอ่ะ โอ้หาเรื่องให้ตลอด ถามจังเลยขยันถามอ่ะดูลูกอ่ะดูอ่ะ เออเล่น
มึงเล่นของมึงเองอ่ะ
เออเออเอออ่ะดูช้าช้าดูดูเกลูกอ่ะ
เฮ้ย มึงไม่ต้องยุ่งนะเดี๋ยวกูจัดการเองนะเอออย่าอย่ายุ่งนะ
เออ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อืม อย่ายุ่งนะ
ไม่ยุ่ง
แน่นอนนะเออ
โอ้ดูกูชอบดู
เออแอบดูนะ
เอออยู่บ้านกูก็ดู ดูการ์ตูน มึงอย่าขำดิ
อะไรอะไร
เออ เฮ้ย
ฮะ
มึงจะข่มขืนยังไง
เอาเรื่องผมจะถอดเข็มขัดแล้วเนี่ย
จะถอดเข็มขัดจะข่มขืนแล้วหมารัวเลย
เอา
กูละเครียด มึงอยากทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มึงอยากทำอะไร
มึงตีหัวกูทำไมเนี่ย
แล้วมึงอยากทำอะไรเขา
แล้วมึงเป็นใครมาตีหัวกูอะ
พระเอกมาช่วย
ไหนพระเอกมึงเหรอพระเอกอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ไหนอะ
พระองค์ท่าน
ไหน
นู่นนู่นอยู่นู่น
มึงเรียกมา
พระองค์ท่านเอา มานี่ก็ไม่บอก
ภาพที่เห็น จำเป็นต้องห้ามเรียกชื่อศรรามรับรู้
ช่วยไปเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง
น้ำเพชรพี่กูศรรามจึงได้มาห้าม มาขวาง เฮ้ยไอ้แชมป์ ใจเด็ด
ทำไมวะ
มาทำทุเรศร้ายเหลือ
มีตะไบไหม
ปั้มน้ำเพชรลูกท่าเรือ
มึงยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
เราจะเลยควรเชื่อกันบ้างจะใช้ท่าเรือ
ทำไม
หรือไอ้เสือร้าย
มีอะไร
เลิกแล้วกูไม่จ่าย สตังค์
เอาเปล่า
เนี่ย ไม่เสียดายเว้ย
ทำไมอ่ะ
กูเบิกล่วงหน้าไว้แล้ว เบิกไปเที่ยวเลย
รู้ ไปจ่ายค่าบ้าน
หมูจะหางเหี่ยวคางเข้ามาสอดคนเขาจะกอดมึงอย่ามากั้น
เร็วที่สุด
ถอยไปเถิดกูสงสารอย่าให้มีการขัดขวางเดี๋ยวกูกูอยากชิมเพราะหวังอร่อยสอนลำอย่ามาคอยขวางหลัง
เล่นเถียงกันได้
เฮ้ย ไอ้หนุ่มหน้าหล่อขวางทางไว้มึงอยากตายหรือไงวะ
ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ก็เข้ามาเลย
เอาวะ
ฆ่าให้ตาย ระวังตัวด้วยฟาบาท
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้แมว
หน่อย
เล่นอะไรมึงเนี่ย
กูเล่นลิเกอะ
มึงตีกูเจ็บนะเว้ยกูรู้ว่ามันตลกอะแต่กูเจ็บ
มึงเจ็บมึงก็ทน
เออ
การแสดงมึงก็ทนดิ
แต่มันเจ็บไงมึงเล่นอะไรอะ
ฮะ
อะ
อะไร อะไร แซวทำไม ลิเกเขาเล่นดูก็ดูไปดิ เขามีที่ให้นั่งดูนะสบายดูยังสบายไม่เดือดร้อนใครดูก็ดูไปดิเล่นแค่นี้เป็นมันไงมันยังไม่เดือดร้อนเลยแกเป็นใครฮะเป็นใคร ดูก็ดูไปอย่ามายุ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เขาหาลิเกมาให้ดูดูก็ดูฟรีด้วยนะไม่ว่า
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ดูไปเลย
เดี๋ยวเฮ้ย
มีที่นั่งสบายก็ดูไป
เฮ้ย เฮ้ย
มายุ่งอะไรลิเก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวแล้วหลายงาน
เข้าเข้ามาลึกนะตรงเนี้ย
กูเจอมาหลายงานแล้วกูไม่ไหวแล้วกูขอพูดจริงๆเลยดูก็ดูไปเลยอย่ามายุ่งลิเกเล่นกันหัวหน้าผมขอร้องขอโทษจริง
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ดูก็ดูไปเลยอย่ามายุ่ง
เฮ้ย เร็ว
กูซะด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่มึงทะเลาะกับใครอ่ะ
นกพิราบ
โอ๊ย
ไปไป
มึงทะเลาะใครนะ
เดี๋ยวก้อนหินเฟี้ยงแม่ง นกพิราบนกพิราบ
อ๋อแล้วตอนที่มึงโมโหเนี่ยต้องพี่ลาบ
อืม
ไม่เกี่ยวคนดูขอโทษแม่เขาด้วยเลย
แม่ครับไม่เกี่ยวครับแม่
เออโหมึงเล่นกับมึงก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
เอาเอามาจากป่า
เออ
มาหาส้นตีนเอาข้างหน้า
ตอนนี้ไม่ถูกหรอก เรียบร้อยแล้วฝ่าบาท นะ
เราช่วยเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จธุระแล้วนี่ไปกลับ
เดี๋ยวจะไปไหนเล่า ช่วยแล้วก็ช่วยตลอดรอดฝั่งมาดูเขาก่อนเอา
กลับแล้ว
แม่ มันนี่ดิ
อะไร
ไปช่วยเขาก่อน
ก็
ไหนไหน
อะไรเราคุณเชียงคุณเชียงก็ไปดูเองสิว่าเขาเป็นใคร
เอาฝ่าบาทช่วยแล้วก็หม่อมฉันไม่เคยโดนผู้หญิง ไม่ไปช่วยเหรอ
ไม่พูดใหม่
ไม่ต้องพูดอะไรเลยไปไปช่วยเขา
ไม่พูดอะไรนะ
ไม่ต้อง อย่าไปย้อนไป
แล้วก็รู้สึกมาด้วย
ไปช่วยเขาก่อน ไปตัดเล็บให้เขาก่อนก็ได้
เราอนุญาตให้ไปช่วยผู้หญิงคนนั้น
ไม่เอา
แต่ว่าอย่าให้เราไปยุ่งเกี่ยวเลยไปกลับเครื่องแบบเลย
ไม่ไม่เอาเออไปช่วยเขาเถอะนะนะ
คุณเชียงเป็นใครเนี่ยห้ามมาบังคับเรา
นะ ไม่ได้บังคับไปเถอะนะนะไปดูไปช่วยเขาหน่อย
ก็รู้อยู่ว่านอกจากเสด็จแม่แล้วไม่เคยเข้าใกล้ผู้หญิงอื่นมาก่อน
ก็เราเข้าใกล้เดี๋ยวจะจิตใจ ไป อ่า
คิดว่าเขาจะเป็นเหมือนมึงทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยแค่พูดฟังเขาไปอีกทีนึงไปช่วยเขานะขอร้องพระองค์
คุณเชียง
นะ
อ่าก็ได้ตามใจแล้วกัน
รีบไปเถอะ
จะดูแค่นิดเดียวนะ
เออเดี๋ยวผมทะเลาะกับนกพิราบอีก ไปช่วยเขาก่อน
เห็นมาแค่ตัวเดียว
ไปช่วยเขา
ดูแค่นิดเดียวนะคุณเชียง
นิดเดียวนิดเดียวดูหน่อยดูหน่อยตายเปล่าก็ไม่รู้ เด้อ แหม่เว้ย
เดี๋ยวคนแถวนี้เขามาช่วยเองแหละ
เล็บโคงเล็บโคง อะไรเรียกทำไม
เดี๋ยว
ดู
อย่าไปเขี่ยเลย
ทำไม น่าดูหน่อย
ดูแค่นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียว ดูแล้วกลับ
นี่อะไรเนี่ย นี่มาขาวเปียก คุณเชียง
พะยะค่ะ
ก็ ดูแค่เนี้ยพอแล้วล่ะไปกลับ
ก็เข้าไปดูใกล้ๆสิ
มันจะใกล้เกินไปหรือเปล่า
ไปดูใกล้ๆเถอะ นะไปไป
ก็บอกว่าดูนิดเดียวไง
ก็ไปดูเขาไปดูที่ว่าตายหรือเปล่า นะเข้าไป ไม่จะจิตใจจริงๆ เออ แอะ เข้าไปดูใกล้ๆใกล้อีกใกล้อีก
อี อย่าแหยง
เขานะ ไป ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเข้าไปเข้าไป
นิดเดียวนะ
นิดเดียวนิดเดียว
เห็นหน้าแล้วกลับเลยนะ
กลับเลยเห็นแล้วกลับเลย
นิ้วก็เหี่ยว
ธรรมดาคนทำงานนะนะ
เป็นครั้งแรกที่ราชบุตรได้สัมผัสกับผู้หญิง นอกจากพระมารดาครับ